SNOOKER I.Q นะฮะ ก็จะมาตอบคำถามนะฮะ ใน Facebook แล้วกันอ่านะฮะ ว่า เฮ้ย หลักการขั้นตอนหรือว่า step ในการแทงของในการมองลูกขาวแล้วก็ลูกสีเนี่ย อ่า เป็นยังไงนะฮะ อ่า วันนี้ผมก็จะมาบอก อ่า เราก็มาเริ่มกันเลยนะฮะ คือว่าก่อนที่เราจะแทงเนี่ย มันก็ต้องยืนตรงใช่ไหมฮะ เราก่อนเราโน้มตัวแทงเนี่ย เราก็จะเห็นในภาพรวมนะฮะ ว่าขาว ขาว สี หลุม มันเป็นในลักษณะไหนนะฮะ อ่า ก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าเหลี่ยมนะฮะ คือว่าเนี่ยเราก็ต้องกะระยะจากข้างบนนะฮะ ว่าขาวเนี่ยจะกระทบแดงเนี่ยส่วนไหน แล้วมันถึงจะใกล้เคียงหรือว่าลง อ่า คือว่ามันยังไม่ได้มีความละเอียดในในในขั้นตอนแรกในตอนยืนนะฮะ อ่า คือว่ามองในในมุมสูงนะฮะ ว่าเอ้ยขาวจะไปกระทบส่วนไหนและลงนะฮะ เราก็ไปยืนหลังขาวแล้วก็เข้าเหลี่ยมตาม basic เบื้องต้นนะฮะ อ่า เราเข้าเหลี่ยมปุ๊บ step แรกนะฮะ ก้มไปขาวจดหัวคิวนะฮะ ต้องคือจดอย่างนี้เลยนะฮะ ห้ามลงไปปุ๊บ แล้ว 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 แล้วมือเนี่ยอยู่แบบง้างง้างแล้วไม่ใช่นะ คือจดไปก็คือจดอย่างนี้นะฮะ ไม่ใช่จดไปปุ๊บ แล้วมือมืออยู่อย่างนี้ไม่ใช่นะฮะ อ่า คือจดปุ๊บ อ่า อยู่อย่างนี้ฮะ อ่า ขั้นตอนแรกนะฮะ เพื่อ เพื่ออะไร เพื่อที่จะดูว่าเราเนี่ยจะแทง แทงจุด control อะไร บังคับขาวไปในในทิศทางไหนนะฮะ อ่า นี่ในขั้นตอนแรก อ่า จด อย่างลูกนี้นะฮะ จะแทง stop หรือว่า stun อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อ่า เราก็จดไว้ที่นี่เสร็จปุ๊บ step ที่สองนะฮะ หรือว่าจังหวะที่สองเนี่ย ดึงกลับมา ตาเนี่ย สายตาเราเนี่ย ให้มอง ให้มองไปที่ลูกเป้านะฮะ อ่า มองไปที่ลูกเป้า สายตาดึงคิวกลับมา ตามองลูกเป้า คิวกลับไป ขาเอ่อ ตามองที่ขาว กลับไปมองที่สี กลับไปมองที่ขาว บางคนสงสัยนะฮะ หรือแบบเป็นที่แบบมีปัญหานะ คือว่า ไอตอนที่จะมา มองกลับมาหาลูกขาวเนี่ย ตกลงมันมองหัวคิวหรือว่ามองขาวกันแน่ อ่า ก็คือว่าผมบอกให้นะฮะ ก็คือว่าจะมอง จะมอง จะมอง หัวคิว ขั้นตอนที่หนึ่งอย่างเดียวฮะ ก็คือว่าตอนจดลงไปเนี่ย เนี่ยฮะ ตอนนี้เราต้องมองหัวคิวนะ เพื่อที่จะดูจุด จุด control อ่า ว่าเราจะแทงอะไร และที่บอกว่าดึง ดึงสาวคิวที่จดมาเนี่ย ให้มองลูกขาวเนี่ย ให้มองหัวคิวไหม ก็คือว่าไม่ต้องมองนะฮะ ก็คือว่าโฟกัสของเราเนี่ย สายตาเราเนี่ยสามารถมองจับภาพในภาพรวมได้ฮะ ก็คือว่าเรามองขาวเนี่ย เราก็สามารถเห็นสีได้ อ่า ก็เหมือนแบบเรา เราอยู่บนรถอย่างเงี้ยฮะ เราอยู่บนรถยนต์เงี้ย เราก็ไม่ได้ไปจ้องที่ป้ายทะเบียนของคันหน้าฮะ แต่เราก็สามารถเบรกรถเพื่อที่จะแบบไม่ให้ ไม่ ไม่ให้เราชนท้ายเขาได้ฮะ อ่า ก็คือว่าสายตาเราเนี่ยสามารถมองได้ในภาพรวมฮะ อ่า แล้วก็มีคำถามอีกว่าเนี่ยพอมองลูก ลูกสีเนี่ย พอมองลูกสีเนี่ย เออต้องมองที่หลุมไหมอ่าผมว่าตอบอีกว่าไม่ต้องมองไอ้ step คนอื่นไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะแต่ของผมเนี่ยไม่ไม่ต้องมองเพราะว่า เรามองลูกสีเนี่ยเราก็เห็นหลุมอยู่แล้วฮะพอมองพอเหลือบตาไปปุ๊บมองที่สีปุ๊บเราก็โฟกัสเราก็เห็นหลุมเหมือนกันนะฮะคือว่าเราก็เห็นในภาพรวมเหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันยกเว้นแบบลูกที่แบบประมาณแบบเนี่ยฮะ เหลี่ยมที่เกินเหลี่ยมฮะหักคออะไรพวกนี้ฮะเราก็จะมองหลุมลำบากหน่อยแต่ถ้า เรามองโฟกัสไปปุ๊บมันก็จะเห็นหลุมเหมือนกันแต่แบบมันก็จะ มองยากหน่อยนะฮะ อ่ะ คราวนี้เราก็มาเริ่มกันนะฮะผมจะทบสรุปให้ฟังนะฮะ อ่ะก้มไปมองที่หัวคิวนะฮะว่าจะแทงจุด control อะไรดี สาวคิวกลับมาดูที่แดงนะฮะสาวคิวกลับไป ดูที่ขาวนะฮะแต่จริงๆมันไม่ได้ช้าขนาดนี้นะฮะคือว่าอ่ะ ผมจะทบทวนฮะ เนี่ยฮะ สลับกันไปสลับกันมาฮะ สาวคิวกลับมองสีขาวคิวไปสาวคิวไปหาขาวเนี่ยให้มองขาว สีขาวสีขาวนะฮะ จังหวะสุดท้าย เป็นที่สงสัยกันมากนะว่าจังหวะสุดท้ายเนี่ยเฮ้ย ก่อนที่จะออกคิวแทงเนี่ย ให้มองที่ขาวหรือมองที่สี ผมแนะนำให้มองที่สีฮะมองที่ลูกเป้าอ่าเพราะว่าเราแทงออกไปเนี่ย มันต้องไปกระทบที่ลูกเป้าคือว่าเรามองข้างหน้าเนี่ย เราสามารถเห็นตัวที่เราสามมองอยู่ทางตรงหน้าเราได้อยู่แล้วอะฮะอ่าเราก็ถ้าเราเอาตาเราไปจับที่ขาวเนี่ยเราก็ อาจจะมองลูกสีไม่ชัดเจน อันนี้เราอ่าอันนี้ก็ดูนะฮะแทงให้ดู step ภาพภาพรวมนะฮะ อันนี้ก็แทงลูกง่ายๆให้ดูก่อนนะฮะเพราะว่าลูกยากเดี๋ยวแทงไม่ลง อ่า นี่นะฮะอ่านี้ก็จะเป็นการมองอ่าลองเอาไปฝึกฝนดูนะฮะวันนี้ก็จะมี น้องนะฮะที่ที่แบบเอ่อมา มาแทงแทงอยู่แถวบ้านนะฮะอ่าเพิ่งฝึกฮะได้สามเดือนเดี๋ยวจะมาลองแทงลูกง่ายๆให้ดูนะฮะว่าแบบเออการออกคิวอะไรอย่างเงี้ย อ่าว่าการมองเนี่ยมีผลยังไงนะฮะ อ่าให้ตอนแรกให้จับไปที่ตาน้องก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยจับที่ลูกลง อ่า เนี่ยนะฮะอ่า เนี่ยฮะจังหวะแรกนะฮะมองมองที่อ่าหยุดไปปุ๊บมองที่ตาเนี่ยมองที่หัวคิวนะฮะ กลับเข้ามาสาวกลับมาตามองที่สีนะฮะมองที่ลูกเป้าอ่าสาวคิวกลับมา ตามองที่ขาวนะฮะอ่ากลับมาอ่าตามองที่สีนะฮะ แล้วก็ทำเป็น step อย่างนี้ไปเรื่อยๆฮะถ้าระยะสาวคิวที่ดีเนี่ยถามว่ากี่ครั้งดีผมแนะนำให้ประมาณสักสี่ครั้งก็ได้นะฮะอ่าสี่ครั้งโอเคอ่าเริ่มลองลอง
ขอเหยียบขาวเข้าไปหน่อยได้ไหม
อ่าลองลองแทง ลองแทงดูไม่ลงไม่เป็นไรนะฮะ อ่า มองให้ ให้เห็นภาพรวมอ่า อ่าโอเค นะฮะ นี้เราก็จะได้เห็นภาพรวมแล้วนะฮะโอเคนะฮะสุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณมากๆนะฮะที่ติดตามนะฮะแล้วก็คอยให้กำลังใจตลอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะฮะไม่ว่าจะเป็น เรื่องเรียนเรื่องจิปาถะเรื่องเลิกกับแฟนอะไรไม่ต้องนะฮะ โอเคนะฮะสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคน เอาไปฝึกซ้อมนะฮะหรือว่ามีปัญหาติดขัดอะไร เอ่อสอบถามได้เลยนะฮะเพราะว่าผมเนี่ยช่วงนี้ก็เอ่อปิดเทอมพอดีอ่าก็มีเวลาตอบทุกคนนะฮะ ขอบคุณมากนะฮะขอบคุณมากครับ